สวัสดีค่ะ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันที่หน้าโบสถ์ในหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ อากาศก็ขมุกขมัวนิดหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นโบสถ์ของโปรเตสแตนต์นะคะ ในหมู่บ้านเราจะมี2โบสถ์ค่ะ มีน้ำพุเล็กๆนะคะ อยู่ข้างหน้าจะมีป้ายบอกว่า Kein Trinkwasser ก็คือไม่ใช่น้ำดื่มนะคะ วันนี้อยู่ๆก็ไม่มีแดดซะงั้นค่ะเพื่อนๆ เห็นอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังลงคลิปว่าแดดดีนะคะ ร้อนทั้งอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ มาวันนี้ไม่มีแดดซะแล้วค่ะ 1 ชั่วโมงต่อมานะคะ เหมือนฟ้ารั่วค่ะ ฝนตกลงมาเหมือนเทน้ำเทท่าเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างเปียกไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีฟ้าคะนองด้วยนะคะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ก็รับมือไม่ค่อยทันค่ะ พอฝนหยุดเรามาดูดอกไม้กันดีกว่านะคะ ต้นไม้ก็ได้รับความชุ่มชื่นจากฝนค่ะ หลังจากที่แล้งมาเป็นอาทิตย์นะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ดอกไม้ที่โดนฝนนะคะ บ้างก็ชุ่มชื่น บ้างก็คอตกเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะให้ดูอะไรที่เกิดขึ้นกับสวนของเรานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พริกกับมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้ใบเหี่ยวแห้งนะคะ พืชผลก็ผลที่ออกมานะคะ ก็ไม่สวยแล้วค่ะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเก็บพืชผลสวยๆอยู่ดีๆนะคะเพื่อนๆ พออากาศร้อนจัดมาประมาณ1อาทิตย์กว่าๆนะคะ แล้วก็มีฝนตกนะคะ เขาก็อาจจะเป็นเชื้อราหรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะ ทำให้ต้นของมะเขือเทศเหี่ยวค่ะ แล้วก็เหมือนมีเชื้อรานะคะ ใบแห้ง ผลแห้งนะคะ ผลสวยๆก็ยังพอมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็คงจะอยู่รอดได้อีกไม่นานนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะแดงทันหรือเปล่า เดี๋ยวพอแดงสักนิดนึงนะคะ ก็จะรีบเก็บเลยค่ะ นี่นะคะคือภาพตอนที่เขาสวยงามค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเองนะคะ เพิ่งจะเก็บไปค่ะ ตอนนี้ก็เหลือเท่าที่เห็นอยู่นะคะ เพื่อนๆ เขียวๆบ้าง แล้วก็เหี่ยวแห้งไปบ้างค่ะ นี่นะคะ อันนี้ตอนนี้ยังเก็บได้สวยงามอยู่เลยนะคะ แดดกำลังดีนะคะ อากาศกำลังดี หรือว่าจะเป็นเพราะเขาใกล้หมดอายุก็ไม่ทราบนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มจะเย็นลงแล้วนะคะ ช่วงเดือนกันยายนค่ะ เดี๋ยวฤดูใบไม้ร่วงก็เข้ามาก็จะหมดฤดูแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดูลูกเขา อาจจะป่วยหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบ เดี๋ยวก็เก็บทิ้งค่ะเพื่อนๆ เก็บทิ้งแล้วก็ทำลายแล้วก็ปีนี้ก็คงจะ พอแล้วค่ะ ส่วนพริกก็เหมือนกันนะคะ ใบก็เหี่ยวแห้งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ผลของเขานะคะ ลูกของเขาก็แห้งๆค่ะ อาจจะเป็นด้วยสภาพอากาศหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยได้ฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่ายาบำรุงอะไรนะคะ ก็รดน้ำปกติเท่านั้นเอง ส่วนที่เขียวๆยังกินได้ก็ยังพอมีอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาแดงสักพักก็จะโละแล้วนะคะสำหรับปีนี้ก็คงจะพอแล้วค่ะ แอปเปิลลูกขี้เหร่ขี้เหร่ก็ยังพอมีให้เก็บนะคะเพื่อนๆ เก็บไปปอกก็รับประทานได้ค่ะ สำหรับอาหารมื้อกลางวันวันนี้นะคะ ก็ตำส้มตำดีกว่าค่ะ เมื่อวันก่อนไปร้านเอเชียมานะคะ ก็ได้มะละกอมาค่ะ ส่วนมะเขือเทศกับพริกนะคะ ก็คือจากสวนค่ะที่เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ก็จะมาตำส้มตำเลยค่ะ วันนี้ก็ลูกชายก็จะทานด้วยนะคะ ก็จะไม่ใส่เผ็ดมากค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศลูกงามๆนะคะ ต้องไปล้างก่อนค่ะ ที่ใส่แครอทลงไปด้วยก็คือเพิ่มสีสัน เพิ่มวิตามิน แล้วก็ ประหยัดมะละกอนะคะเพื่อนๆ มาตำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ก็ตำไทยเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ ก็ใส่แค่ พริกกระเทียมนะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตำๆเข้าไป แล้วก็ใส่ถั่วเข้าไปนะคะ แค่นี้ล่ะค่ะ แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ชิมนะคะเพื่อนๆ ที่ไม่ใส่กุ้งแห้ง เพราะว่ากุ้งแห้งที่นี่แพงมากนะคะ ที่เมืองนอกค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกุ้งแห้ง อาจจะมีเชื้อรานะคะเพื่อนๆ คือหน่อยไม่ค่อยชอบทานกุ้งแห้งเท่าไหร่ค่ะ ส่วนกุ้งสดนะคะ ก็ไม่ชอบทานของสดอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นตำไทยตามมีตามเกิดนะคะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ ก็ใส่ถั่วลิสงลงไปนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ โรยถั่วเพิ่มสักหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่าหน่อยกับลูกชอบกินถั่วลิสงนะคะ อีกสักเมนูหนึ่งนะคะ วันนี้จะทำหมูมะนาวค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ที่ทำไว้สัก 3-4 ช้อนนะคะ และก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ แล้วก็พริกหั่นนะคะ พริกสดค่ะ ใส่ตามลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะคะ ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเลยค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวรอชิมทีหลังก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ หมูนี่ลวกแค่สัก 1-2 นาทีก็พอนะคะ อย่าให้นานเพราะว่าจะทำให้หมูแข็งกระด้างนะคะ แล้วก็คนๆๆค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ หมูมะนาวของเราค่ะ ก็ชิมรสนะคะ อันไหนมากอันไหนน้อยก็เพิ่มตามความชอบใจเลยค่ะ ค่ะมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ก็มีส้มตำไทยนะคะ แล้วก็หมูมะนาวค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เสนอชีวิตความเป็นอยู่ของแม่บ้านต่างแดนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ ว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง หรือว่าทำกับข้าวอะไรรับประทานบ้าง หรือว่าไปจ่ายตลาดได้อะไรมากินนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ